เราจะทำกิจกรรมอะไรกันครับ
นั่นน่ะดิเราจะทำอะไรกัน
เราถ่ายซีรีส์
อ้าวเหรอ แล้ววันคริสต์มาสอีฟเราทำอะไรกันภายในกองครับ
เราไอ้นี่แต่งคอสเพลย์กับจับของขวัญ
อ่าคอสเพย์
ซึ่งผมเตรียมมาแล้ว
แล้วคุณคอสเพย์เป็นเป็นใคร
คุณ
คนเป็นคนดัง
เป็น เป็นคนที่ผมเคารพดีกว่า เป็นคนที่ผมเคารพท่านหนึ่งที่แบบว่า ผมแต่งเพื่อให้เกียรติเขา
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว แปลว่าเป็นอาจารย์แน่เลยสอนหนังสือ
ใช่ แต่คุณแต่งมาคุณต้องคุณต้องเต้นอย่างนี้นะ
อ่า แปลว่าเดี๋ยวคุณจะเต้นใช่ไหม แล้วคุณก็จะเต้นเป็นเพื่อน
ผมไม่
ผมผมรอเชียร์
อันนี้ผมจริงจังผมไม่ตลกฮะ
เอาของอะไรมาจับฉลาก
มันเป็นความลับทางการค้า ผมสั่งเขาเปลี่ยนไปแล้ว เพราะว่ามันมันดุ้งไม่พอ มันดุ้งไม่พอ ผมก็เลยแบบเปลี่ยนเพื่อคุณเลย
แปลว่ามันเป็นล้อใช่ไหมเพราะมันดุ้ง
อาจจะเป็นได้
วิดีโอไหมเนี่ย เอาอีกแล้วเหรอ
ชอบความที่พอเวลาเก๊กท่าเสร็จปุ๊บ อ้าววิดีโอ
เออคุณ
เออดี
ไปไปเป็นกล้องสามไป
ไง รู้สึกไง รู้สึกไงเวลาโดนหลอกอะ
เออ ไปเป็นกล้องสาม
รู้สึกชอบโดนหลอกอะเฮ้ยผมเป็นกล้องสามบ่อย
ฮะ
ผมซ่อนตัวอยู่
โอเคได้เลย
คุณแอบอยู่ในแบบ อยู่ในคลิปเยอะ
มันจะทำหย่องหย่องได้ปะ
คลิปคุณต้องดูนะ แบบเป็นคลิปลับอะเออเดี๋ยวเราเอาไปปล่อยขาย
หรือว่าอย่างนี้ไปเลยปะ
อะไร
เราไปปล่อยขายหนูหนูไม่เล่นถังขยะ
พ็อป
เขาเรียกว่าถังขยะ
เฮ้ยเขาแต่งเขาสร้างพ็อปกันอยู่
ทำพร้อมทำพร้อม แต่ว่ามาทำหน้างานอะนะ